ต่อมาในขั้นดำเนินการครับ จริงๆแล้วอันดับแรกที่ผมลืมทำ <laughs> ผมสอนเองแล้วผมก็ลืมทำเองนะครับ ก็คือควรจะแจ้งทุกท่านล่วงหน้าว่าผมขออนุญาตบันทึกการอบรมครั้งนี้นะครับ ซึ่งอาจจะมีหน้าของท่านแล้วก็เสียงของท่านติดไปด้วย แล้วก็เวลากดบันทึกแล้วเนี่ยสังเกตดูบนจอของเราจอของทุกท่านเลย มุมบนซ้ายจะมีก้อนสีแดงๆกำลังกระพริบกระพริบอยู่นะครับ อันนี้แปลว่ามันกำลังบันทึกอยู่นะครับการบันทึกไว้เนี่ยก็จะทำให้เราสามารถมาติดตามที่หลังได้ ในบางโปรแกรมเราสามารถทำสิ่งที่เรียกว่า Cloud Recording ได้ ก็คือการบันทึกโดยที่ไม่ได้บันทึกไว้ในเครื่องของผม แต่บันทึกไว้ใน Cloud ไว้ในเซิร์ฟเวอร์ โดย default แล้วเนี่ย ถ้าเป็น Microsoft Teams นะ เวลาผมบันทึกการประชุมนะครับ พอจบการประชุมปุ๊บ ทุกคนครับสามารถเข้ามาดูวิดีโอนี้ได้ทันทีเลย โดยที่ไม่ต้องรอผู้สอนเนี่ยอัปโหลด ตรงนี้จะเป็นประโยชน์มากเพราะว่าเข้ามาดูพร้อมกันได้หลายๆคนทันทีเลยครับ ไม่ต้องรอนาน แต่ฟังก์ชันนี้ Cloud Recording ไม่ได้จำกัดอยู่ที่ Microsoft Teams เท่านั้นนะครับ Zoom ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับ และแน่นอนครับ ระหว่างที่บันทึกอยู่นะครับ เราสามารถกด pause เพื่อหยุดการบันทึกในบางช่วงได้ อย่างเช่น เวลาเราสอนผู้เรียนที่จะต้องแบบคล้ายๆมีควิสมีการถามยิงคำถามไปด้วยนะครับ และเราไม่ต้องการให้ผู้เรียนอับอายในกรณีที่เขาตอบไม่ได้เนี่ยเราก็อาจจะกด pause ก่อนแล้วค่อยถามก็ได้ แล้วพอซักซ้อมกันแล้วเรียบร้อย อาจจะค่อยกด continue เพื่อบันทึกการสนทนานั้นในส่วนที่ดีๆต่อไปได้นะครับ นอกจากนี้จะต้องมีการกำหนดกติกาการประชุมร่วมกันใช่ไหมครับ ผมขอยกตัวอย่างกติกาจากโรงเรียนประถมของหลานผมนะครับ ซึ่งมีการจัดการเรียนการสอนผ่าน Zoom โรงเรียนตันตรารัฐบอกว่ากติกาคือทุกคนต้องปิดไมค์ตลอดเวลาและเปิดเฉพาะเวลาที่ผู้สอนเรียกให้ตอบ แล้วก็มีกติกาเกี่ยวกับการ share screen นะครับ เราขอระดมสมองอีกสั้นๆสักข้อ2ข้อนะครับ กติกานอกจากตรงนี้แล้วเนี่ยควรจะมีกติกาอะไรอีกบ้างครับ เพิ่มเติม เห็นด้วยเช่นกันครับอาจารย์ครับ แล้วก็รู้สึกว่าเวลาสอนแล้วนักศึกษาที่เปิดหน้าให้เราดูหน่อยนะครับ เรารู้สึกสบายใจมากขึ้นว่าอย่างน้อยเรากำลังสอนนักศึกษาเราอยู่จริงๆไม่ใช่ว่าเขาไปเปิดคอมพิวเตอร์ไว้ที่ห้องนั่งเล่นแล้วก็ไปนั่งเล่นเกมอยู่ในห้องอีกห้องหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเป็นเด็กวัยรุ่นเนาะอาจจะต้องบอกนิดนึงเน้นเรื่องการแต่งตัวนิดนึงนะแบบว่าไม่ใช่ว่าใส่ชุดนอนมาเรียนนะครับ แต่ว่าคงไม่ต้องถึงกับแต่งเครื่องแบบนักศึกษาเต็มยศทุกครั้งเหมือนกับมาเรียนในมหาวิทยาลัยนะครับ แต่อย่างน้อยก็ชุดเรียบร้อยนิดหนึ่งอย่างนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของการกติกาของการตอบคำถามด้วยว่าถ้าเกิดถามคำถามอะไรไป อย่างบรรยากาศที่เรามีอยู่ตอนนี้นะครับ ถามคำถามอะไรไปแล้ว ทุกท่านตอบเข้ามาบ้าง ไม่จำเป็นต้องตอบทุกคำถาม แต่ว่ามีการมีส่วนร่วมบ้าง หรือถ้าผมเรียกถามใครแล้วก็คนนั้นก็ช่วยตอบด้วย ก็จะทำให้บรรยากาศนั้นมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นครับ อย่างไรก็ดีกติกาที่เขียนอยู่ตรงนี้เป็นแค่ร่างกติกาตัวอย่างหนึ่งนะครับ แต่ละหน่วยอบรมแต่ละครั้งที่จะอบรมเนี่ยจะต้องมีการเขียนกติกาขึ้นมาหรือสร้างข้อตกลงให้เหมาะสมกับบริบทของการอบรมครั้งนั้นนะครับ นอกจากนี้คนที่เป็น host นะครับ คนที่เป็น host ซึ่งตอนนี้คือผมเนี่ยแหละ ก็จะมีอำนาจอยู่ในมือเหมือนมีค้อนอยู่ในมือ จะต้องหัดใช้อำนาจเหล่านั้นเพื่อให้กติกานั้นนะได้รับการควบคุมที่ดี แล้วก็ host อาจจะเป็นคนละคนกับวิทยากรก็ได้นะครับ ผมอาจจะมอบอำนาจให้กับคนอื่นก็ได้นะครับ จุดสำคัญอยู่ที่ตรงนี้ครับ เวลาเราเป็น host นะ เราสามารถคลิกที่ปุ่ม 3 จุดของใครก็ได้นะครับ เราก็จะมีคำสั่งเหล่านี้โผล่ขึ้นมา ผมสามารถสั่ง stop วิดีโอก็คือปิดวิดีโอของเพื่อนได้นะครับ อย่างเช่นกรณีนี้นะครับ มีครั้งหนึ่งที่เขาประชุมกัน แล้วมีคนหนึ่งนะครับ ซึ่งนึกว่ากดออกจาก meeting แล้ว แล้วลุกออกไปโดยที่โชว์ว่าไม่ได้ใส่กางเกงอยู่นะครับ หรือใส่กางเกงไม่เรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆแทนที่จะช่วยกันกดปิดวิดีโอนะกลับนั่งขำกันนะครับ จริงๆแล้วถ้าเกิด host เห็นนะควรจะกด stop วิดีโอให้นะครับ แล้วก็เราสามารถให้เพื่อนอีกคนหนึ่งนะครับเป็น host แทนได้เพื่อรับหน้าที่ในการปิดไมโครโฟนของคนอื่น หรือว่าปิดวิดีโอของคนอื่น สามารถกดยึดอำนาจคืนก็ได้นะครับ โดยการกด reclaim host ตรงนี้ สามารถเปลี่ยนชื่อคนอื่นแทนเขาก็ได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องรอให้เขาเปลี่ยนเองในกรณีที่เขาเปลี่ยนไม่เป็น หรือว่าไม่ยอมเปลี่ยนเป็นชื่อที่เรารู้จักเขานะครับ หรือว่าเราอาจจะโยนคนบางคนใส่ waiting room ไว้ก่อนก็ได้ ตรงนี้ไม่ใช่การทำโทษนะครับ waiting room เนี่ยใช้มีประโยชน์มากในการจัดสอบครับ อย่างเช่นผมต้องการสอบนักศึกษาเป็นกลุ่มๆ แล้วบอกว่ากลุ่มอื่นให้ไปรอใน waiting room ก่อนนะครับ ก็สามารถทำเช่นนี้ได้เช่นกัน แล้วพอพร้อมถึงเวลาเมื่อไหร่ เราก็ค่อยดึงกลับเข้ามาจาก waiting room แล้วก็ ส่งนักศึกษาที่สอบเสร็จแล้วเนี่ย ให้เขาออกไปหรือว่าส่งเขาเข้า waiting room ไปครับ นอกจากนี้กรณีที่มีผู้ไม่ประสงค์ดี แอบต่อเข้ามาในการประชุมของเราเพราะทราบ password ที่ รั่วออกไป แล้วมีการเกรียนต่างๆเกิดขึ้น เราก็สามารถกด remove เพื่อให้เขาออกจากการประชุมครั้งนี้ได้ อย่างไรก็ดีถ้าเป็นเพื่อนกันที่ประชุมอยู่ด้วยกันนะครับ อย่าใช้ฟังก์ชันนี้นะครับ เพราะว่าจะทำให้เขาไม่สามารถเข้ามาประชุมนี้ได้อีกนะครับ ถ้าเกิดเขาจะเลิกประชุมก็คือให้เขากด end meeting ไป ไม่ใช่ให้ host กด remove นะครับ นี่ก็คือเป็นเรื่องของการควบคุมของ host เพื่อให้การประชุมราบรื่นมากยิ่งขึ้นครับ นอกจากนี้การ มีส่วนร่วมของผู้ชมนะครับ ก็สำคัญอย่างเช่น เราได้ทดลองเรื่องการเปิดโหวตเปิด ให้แสดงความคิดเห็นนะครับ ยังมีฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่ง ชื่อว่า breakout room นะครับ host สามารถไปเซตฟังก์ชันนี้ได้ แล้วก็สามารถเข้าไปเยี่ยมห้องย่อยๆต่างๆได้ มันจะเหมือนกับว่าตอนนี้ที่เราประชุมกัน 30 คนนะครับ ถ้าผมกด breakout room แบ่งเป็น 5 ห้อง ห้องละ 5 คน มันจะแบ่งคนเข้าห้องต่างๆ ให้อัตโนมัติ หรือผมจะเลือกคนก็ได้นะครับ จากนั้นสามารถกด เลือกเวลาได้ว่าขอเวลา 5 นาที 10 นาที แล้วกลับมารวมกันใหม่ ตรงนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันครับ จากนั้นเมื่ออบรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่ผมจะทำนะครับ ก็คือผมจะอัปโหลดวิดีโอที่บันทึกการอบรมครั้งนี้ ขึ้นไว้บน YouTube จากนั้นถ้าแบบง่ายๆเลยก็คือ ผมก็ส่งลิงก์ไปให้ ก็สามารถเข้ามาชมบันทึกวิดีโอนี้ได้ แต่ปัญหาก็คือว่าถ้าทำเพียงแค่นั้น พวกเราเองนี่แหละ ผ่านไป 1 เดือน 2 เดือน นึกขึ้นมาได้ว่า โอ้วันนั้นเราได้อบรมเรื่องเกี่ยวกับการอบรมออนไลน์นะครับ แล้วก็มีส่วนหนึ่งที่อาจารย์ Mock พูดถึงแพลตฟอร์มการเรียนรู้แบบพอดแคสต์ เอ๊ะ แล้วมันอยู่ตรงไหนนาทีที่เท่าไหร่นะ ก็ต้องไล่ดูไปทีละนาทีทีละนาที มันก็จะช้าใช่ไหมครับ ผมเคยอบรมครั้งหนึ่งกับศูนย์เสริมสร้างการเรียนรู้และการสอนของมจธ.เนี่ยนะครับ เรื่องเกี่ยวกับการสร้างพอดแคสต์ครับ อบรม 3 ชั่วโมง อบรมเสร็จทางผู้จัดครับ เขาไปแบ่งวิดีโอซอยย่อยเป็น 5 ตอนให้ ดังที่เห็นทางขวามือเนี่ยนะครับ แล้ว 5 ตอนเนี่ยก็สามารถ คลิกเข้าไปดูเนื้อหาในแต่ละตอนได้ โดยที่ไม่ต้องดูวิดีโอหมดทุกอันนะครับ ก็สามารถทำให้เราเนี่ยเข้าไปเลือกข้อมูลที่ต้องการได้มากขึ้น แบ่งเป็นอย่างเช่น วิธีรับฟังพอดแคสต์ วิธีสร้างพอดแคสต์แบบง่ายๆ ตัวอย่างรายการพอดแคสต์ แล้วก็การสร้างพอดแคสต์โดยที่ตัดต่อเสียงให้มีความสนุกมากยิ่งขึ้น ตรงนี้เราอยากจะเรียนแบบ Simple หรือเรียนแบบ Advanced ก็สามารถคลิกเข้าไปเลือกเรียนซ้ำได้ตามที่เราต้องการนะครับ การตัดเป็นวิดีโอย่อยๆเนี่ยช่วยให้ค้นหาได้ง่ายขึ้นครับ นั่นก็คือขั้นทบทวนของการอบรมแบบสดนะครับ สุดท้ายก็จะต้องมีการสรุปผล ซึ่งก็จะมีการสำรวจความคิดเห็นนะครับ